จะบอกว่าตอนนี้ช่วงนี้เหงามากนะครับเพราะทุกคน work from home อยู่แต่วันนี้เรามีกิจกรรมพิเศษเอาเขาเรียกว่ากูรูด้านต่างๆมาจัดคลาสสอนพิเศษเลยคุณคิดชีวิตคุณจะต้องเลี้ยงนกไหมฮะมอสเคยคิดตัวเองเลี้ยงนกเป็นปะ มานี่มอสมาหาพี่หน่อย
ไม่เคยคิดครับทำไมชีวิตคนเราต้องเลี้ยงนกอะ
นกมันเป็นสัตว์เลี้ยงที่น่ารักมากเลยนะ
หรอครับ
จริงเอางี้เดี๋ยวมาไปดูกับพี่ไหมคือจะบอกว่าวันนี้เรามีการจัดกิจกรรมพิเศษคือเอากูรูหลายๆด้านมาสอนให้ความรู้ด้านต่างๆ
ครับ
คลาสหนึ่งที่เรามีคือคลาสเลี้ยงนก วันนี้ผมจะพามาให้ดูนะครับว่านกเป็นสัตว์เลี้ยงที่เลี้ยงได้และน่ารักด้วย ฮัลโหล น่ารักมากเลยอ่ะอันนี้คือนกสายพันธุ์อะไรเหรอครับ
อันนี้เป็นนกแก้วสายพันธุ์ฟอร์พัสครับ
เฮ้ย
เป็นเป็นนกแก้วที่เล็กที่สุด ในโลก
ปกติผมเคยเห็นนกแก้วก็จะหน้าตาแบบโทษนะตัวใหญ่ๆอ่ะแต่ตัวนี้มันเหมือนนกแก้วที่อยู่ในตามดิสนีย์อ่ะ
ใช่
กลัวโดนน้องน้องเป็นอะไรเปล่าเขาเชื่องอย่างนี้เลยเหรอ
ไม่เป็นไรครับเขาเขาจะอยู่ใช่เขาเชื่องครับพวกนี้เชื่องหมดเลย
โอ้ my god มานี่มามานี่มามานี่มามาหาพ่อมา ต้องบอกว่าผมเข้ามาครั้งแรกที่ผมยังไม่ได้ทักกันเลยนะตอนแรกเขาบอกให้มาเงียบๆก่อนเดี๋ยวเขาจะเชื่องนี่เขาบินมาหาเลยอ่ะ
ครับอ๋อครับ
เฮ้ย
<laughs>
มานี่มาไปโอ้โอ้โอ้
อ่า
โอ้ยเชื่องมากอ่ะ
ใช่ครับก็
เฮ้ยเขาเชื่องมากเลยอ่ะ
ก็ถ้าเกิดเราได้ผ่านการฝึกการเลี้ยงดูนะครับให้ให้เขาสนิทกับเรามากเท่าไหร่ก็มันก็จะเชื่อกับเรามากเท่านั้น
เอออย่างนี้เราเล่นกับเขายังไงผม
ก็
คือหมาแมวเรารู้ว่าเราต้องลูบหัวถูกไหมแล้วอย่างนี้เราเล่นยังไง
ก็อย่างอย่างอย่างของเราเราก็เกาหัวเกาคอได้เหมือนหมาแมวเลยนะครับใช่ครับแล้วก็สามารถฝึกท่าต่างๆให้แบบ shake hand หรือว่าเอ่อฝึกตีลังกาได้
จริงเหรอ จริงเหรอ เออเออไม่ ฮะ
ตีลังกาได้เลยนะครับใช่ครับแต่ว่ามันต้องใช้ใช้ระยะในระยะเวลาในการฝึกสักพักหนึ่ง
ตีลังกาเลยเหรอครับ เฮ้ยแต่เห็นเขาบินตลอดคือเขาจะไปหาหลายคนนะ
ใช่ครับเขาเหมือนเขาต้องหาที่เกาะเหมือนเกาะตามต้นไม้เกาะตามปกติอะครับ
อุ้ย โอ้แต่จริงๆเขาบินเขาบินได้ถูกไหมฮะ
ใช่ใช่ครับ
เฮ้ยเดี๋ยวนะแล้วเขาบินอย่างเงี้ยหลายๆคนถามว่าแบบแล้วบินอย่างเงี้ยไม่ไม่ออกหลงไปหรอ
ต้องอย่างที่บอกครับเราต้องฝึกก่อนนะครับเราฝึกตั้งแต่ไซส์ตั้งแต่ นกยังมีขนเล็กๆเนี่ยครับเริ่มจากการป้อนทีละเล็กทีละน้อยสร้างสายสัมพันธ์ระหว่างคนคนเลี้ยงกับเอ่อกับนกของเราใช่
กับนก แล้วอย่างนี้น้องเขาอยู่กันได้นานไหมฮะ
อย่างเฉลี่ยอย่างของเปานกที่อายุเยอะที่สุดของที่บ้านบอกก็ประมาณสิบสองปีแล้ว
ฮะ
นะถ้าเราผ่านการเลี้ยงดูที่ถูกต้องนะครับแล้วก็ให้ความใส่ใจกับเขานะครับอยู่กันเป็นแบบเพื่อนกันอยู่กันยาวๆได้เลย
โอ้นี่น่ารักมากเลยอ่ะ
ครับ
โอเคอ้าวเดี๋ยวลองลองลองมาเล่นกันดูเดี๋ยวพี่ไปดูห้องอื่นต่อขอบคุณนะครับ
ได้ครับผม
ใครสนใจยังไงต้องต้องยังไงอะที่มีมีเพจมีอะไรไหมฮะ
ก็สนใจนกฟอร์พัดเนี่ยก็มาที่เพจนกฟอร์พัดบ้านพี่เปาก็ได้นะครับก็ยินดีให้คำแนะนำเบื้องต้นจนไปถึง
เออ
นกไปผสมพันธุ์ได้เลย
อ่าไปโอเคขอบคุณนะครับเฮ้ย
ครับผมครับสวัสดี
ไม่น่าเชื่อนกเป็นสัตว์เลี้ยงได้เห็นว่านกไปเลี้ยงได้แต่จะบอกวันนี้ไม่ได้มีแค่คลาสนกนะวันนี้มีหลายคลาสเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs> เริ่ม
เดี๋ยวไปดูอีกหลายห้องมีหลายห้องอ่ะไป ห้องเต้น เฮ้ยเต้นพร้อมกันได้เลยเหรอ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
อันนี้เรียนกี่ชั่วโมงแล้วเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ยได้ได้เลยอ่ะดูดิ เฮ้ย ครับคุณชื่ออะไรครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อกิฟต์ค่ะ
คุณที่โอ้ยสอนแป๊บเดียวเป็นเลยเหรอฮะ
เก่งกันทุกคนอยู่แล้วด้วยค่ะ
พื้นฐานดีพื้นฐานดี
พื้นฐานดีพื้นฐานดี
อย่างนี้เวลาเราอยากอยากเต้นเราต้องเริ่มยังไงอ่ะ
เราก็เริ่มจากเอา feel สนุกของแต่ละคนค่ะ ใช่แบบเอาให้ทุกคนมี inner ในตัวแล้วก็ปลุกทุกคนขึ้นมาค่ะ
ลองเรียนด้วยได้ไหม
ลองกลางๆเลย งั้นอันแรกงั้นของั้นขอกิฟขอเป็นแบบช่วงเฮ่เฮ่เฮ่อะไรอันนี้ละกันนะคะ เป็นมันจะเป็น bang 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 ก็คือท่อนมันจะเป็น bang ก็คือท่อนยิงปืนมันจะเป็นยิงปืนทำท่าใช่ค่ะ ยิงสามทียิงสามทีเป็น bang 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 ยิงตรงไหนก็ได้อ่า
แบงแบงแบง
อ่าใช่เหมือนแบบเฮ้ยฉันไม่พอใจคนนี้ยิงมันไปเลย
แบงแบงอ่า
อ่าใช่เราจะมี inner เราจะปลุก inner ทุกคนมาเหมือนไม่ชอบขี้หน้าคนนี้ก็ยิงเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ได้ได้ได้เลย ได้เลย
โอเคเอาใหม่นะคะเป็น bang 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 โอเค ทีนี้เราจะเอามือปัดขึ้นแบบนี้ค่ะ ใช่ใช้ปัดขึ้น ปัดขึ้นอ่ะแล้วทีนี้เปลี่ยนเป็นอีกครั้งหนึ่งปัดขึ้น ปัดขึ้น เปลี่ยนข้างค่ะ ปัดขึ้น ปัดขึ้นโอเคทีนี้พอเราปัดขึ้นเราจะเดินไปด้วยสองก้าวนะคะ
สองมือเหรอ
เป็นปัดแล้วก็ปัดอ่ะเดินกลับอีกครั้งปัด
ปัด
แล้วก็ปัดอีกครั้งนึงค่ะ
แล้วก็ปัดเออได้ปัดแล้วก็ปัด
ปัดแล้วก็ปัดอ่าโอเค ใช่ค่ะ ใช่ พอเราปัดเสร็จแล้วมันก็จะยิงปืนอีกสามครั้งเป็น bang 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 อ่าโอเค
แบงแบงแบง
ลองดูไหมคะ
ได้ครับมาเฮ้ยตื่นเต้นว่ะไม่เคย ชีวิตไม่เคยคิดต้องมาเข้าคลาสเต้นมาก่อนแต่ชีวิตเราต้องทำเราต้องกล้าจะใช้ชีวิต
ไม่ต้อง อ่ะเตรียมพร้อมนะ เตรียมยิงปืนนะคะ ไป bang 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 ไปหนึ่งปัดปึ๊บปัดปัด ยิงปืนอ่ะ bang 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 โอเค
แบง
แล้วก็อันนี้เป็นเฮค่ะ เฮอ่ะเฮ
เฮ้
เฮ
เฮ้
เฮ
เฮ้
เฮอ่ะเฮ
เฮ้ เฮ้
เฮ
เฮ้
เฮ
เฮ้
เฮ
เฮ้เฮ้
เตรียมยิงปืนอ่ะ bang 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 เย้
เฮ้ เฮ้แบงแบง
ได้ได้
แล้วติดต่อครูยังไงเผื่อคนดูอยู่อยากไปเล่นกับครูบ้างอ่ะ
อ๋อ ถ้าถ้าอยากเรียนก็คือ add ไลน์มาเลยหรือว่าในแฟนเพจ Facebook ก็ได้ค่ะ The Inner Studio ค่ะ
Inner Studio นะโห
ใช่ค่ะ
จะบอกว่าคลาสพวกนี้ต้องขอบคุณ เอฟ ดับเบิลยู ดี ด้วยนะฮะประกันชีวิตที่สนับสนุนให้ทุกคนได้ใช้ชีวิตในแบบที่ชอบเพราะจะบอกว่าชอบชีวิตแบบไหนก็ใช้แบบนั้นนะฮะไม่ต้องห่วงเพราะ เอฟ ดับเบิลยู ดี จะดูแลให้เอง เอฟ ดับเบิลยู ดี ประกันชีวิตนะครับให้ความสำคัญกับ moment เล็กๆเพราะสิ่งที่จะขับเคลื่อนชีวิตไปด้านหน้าคืออะไรครับ ไปผับนะครับนั่นก็คือเป็นสิ่งที่ทำให้ไม่ใช่
ใช่ค่ะ
การเต้นการเต้นเพราะเพราะสิ่งเล็กๆอย่างเงี้ยมันเป็นแรงขับเคลื่อนเราใช้ชีวิตไปข้างหน้ามันอาจเป็นสิ่งเล็กๆง่ายๆแต่ทำอย่างนี้แล้วมีความสุขสำหรับพี่พี่ happy มากเลยย้ำไปทีครับ เอฟ ดับเบิลยู ดี ประกันชีวิตนะครับอยากให้คุณได้ทำในสิ่งที่ชอบนะฮะได้ celebrate living ในทุกวันเลยอ่าเดี๋ยวคุณเต้นกันไปก่อนเดี๋ยวพี่จะไปไปไปอันต่อไปละเป็นกิจกรรมที่พี่อยากไปทำมาก
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
อ่าเต้นกันไป ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่
อันนี้บอกเลยว่ากลิ่นแบบไม่ไหวแล้วกลิ่นแบบกลิ่นคือดีอ่ะ สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
ชื่อพลอยค่ะสวัสดีค่ะได้ค่ะขอบคุณค่ะ
คุณพลอยถือไมค์หน่อยได้ไหมคุณพลอย คือจะบอกว่าถ้าเป็น celebrate living ของพี่เลยคืออันนี้คือถ้าวันไหนอยากมีความสุขคือการดริปกาแฟนี่คือจบแล้วมีความสุขค่อยๆเตรียมอุปกรณ์
ค่ะ
เตรียมนู่นเตรียมนี่นั่งบดกาแฟ happy กาแฟแบบนี้มันคืออะไรอธิบายให้ฟังหน่อยครับ
อ่ากาแฟแบบเนี้ยมันจะเรียกว่าเอ่อกาแฟดริปค่ะ
ดริป
ใช่กาแฟดริปมันก็คือการที่น้ำเนี่ยมันผ่านไหลผ่านเมล็ดกาแฟไปเนาะซึ่งการกินด้วยวิธีเนี้ยมันจะยิ่งได้รสชาติของกาแฟเนี่ยมากกว่า
โอ
อื้มใช่
จริงเหรอฮะ แล้วที่ปกติเราเห็นเป็นช็อตๆนี่คืออะไรเอ่ย
อันนั้นเรียกว่าเอสเปรสโซ่ค่ะ
เอสเปรสโซ่เป็นช็อต
ใช่เป็นช็อต
โอเคอันนี้มันเหมือนกันไหมฮะ
ไม่เหมือนค่ะอันนี้คือระดับเบอร์บดยิ่งละเอียดยิ่งเข้มยิ่งขม
เพราะฉะนั้นเนี่ยบางคนบดกาแฟอยู่บ้านครับบดก็แล้วแต่เลยชอบแบบไหนเนาะเฮ้ยผมลอง drip บ้างได้ไหม
ได้
มาขอ drip หน่อย
ใช้น้ำร้อนนะคะล้างมันค่ะเพราะว่ากระดาษมันมีกลิ่น
เวียนซ้ายเวียนขวาตามความถนัด
ตามความถนัดเลยค่ะเอ่อจุดประสงค์คือหนึ่งทำให้ตัว dripper กับตัวตัวเซิร์ฟเวอร์เนี่ยมัน อุณหภูมิมันอุ่น
อ๋อโอเคได้เลยครับนี่
หลังจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวเทน้ำทิ้งค่ะแล้วก็เดี๋ยวมาโดสกาแฟ
อันนี้ใช้เท่าไหร่ครับกาแฟ
ยี่สิบกรัมอ่ะซึ่งตัวตาชั่งมันจะสามารถค่ะ
โอเคได้เดี๋ยวผมขออนุญาต แล้วเวลาเราเริ่มต้นเราควรจะต้องตรงกลางหรือริมริมก่อน
ตรงกลางค่ะตรงกลางออกมาข้างนอกค่ะ
งั้นเราไปนะครับ
ค่ะไปเลยค่ะ
ทีมงานพร้อมนะครับ น้ำลูกน้ำ
ให้ให้ทั่วเลยค่ะ สามร้อยค่ะอันนี้สองร้อย
สองร้อยละ
อ่ะ
เวลาเหลือเยอะเวลาเหลือเยอะเวลาเหลือเยอะ
ขาดไปร้อยโอ้
ไม่รีบเวลาเหลือเยอะ อ่ะครูครับ
เอาพี่ไปชิมก่อนนะ
เฮ้ยครูกินเลย ครูชิมฝีมือลูกศิษย์หน่อย
ได้ค่ะ
ครูเป็นไงบ้างครับฝีมือลูกศิษย์
อร่อยค่ะผ่านค่ะ
เฮ้ยจริงเหรอ
จริง
อร่อย
อร่อย
อันนี้ได้เลยอ่ะสูตรครูดีเลยอ่ะ
ใช่
เมล็ดดี
ครูดีอย่างนี้ที่ไม่ดี
ครับ
พี่ แล้วปกติครูรับสอนใช่หรอครับ
อ๋อไม่ไม่ได้รับค่ะใช่วันนี้พิเศษ
แล้วเราจะ อยากไปกินฝีมือครูกินที่ไหนอ่ะ
โอ้งั้นงั้นต้องมาที่ The Commons ทองหล่อค่ะ
อ๋ออยู่เดี๋ยวเขามาทองหล่อเหรอครับ
ใช่ใช่ค่ะ
ใครอยากกินฝีมือก็ไปกินที่ร้านรูทนะครับอันนี้อร่อยมากครูผมได้ไหม
ผ่านค่ะอร่อย
ไปสมัครงานร้านรูทได้ไหม
เออ
สวัสดีนะครับ โอ้โหน่ารักจังเลยมีเอี้ยมด้วยเหรอ ชื่ออะไรครับ
อ่าปัวค่ะ
คุณคุณปัว
ใช่ค่ะ
อันนี้คือยังไงครับดอกไม้มันต้องเป็นช่อสิใช่ไหม
ค่ะก็วันนี้เป็นแบบเหมือนคอนเซปต์ประมาณว่าช่วงนี้เนาะทุกคนอยากได้อะไรที่ให้กำลังใจอะไรอย่างเงี้ยเราเลยทำเป็น
ครับผม
flower box แบบเหมือนอารมณ์ว่าเป็น take care box เป็นกล่องกำลังใจเผื่อว่าเราอยากจะส่งไปให้ใครอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ดีจังเลยอ่ะอันนี้นี่คือทำตัวอย่างให้น้องๆดูก่อนเหรอครับหรือไงเอ่ยอันนี้
ค่ะ จริงๆน้องๆก็ปักเองกันหมดเลยนะ
ฮะ
จริงๆไม่ได้ไม่ได้ทำอะไรเลย
เฮ้ยทำเองเลยเหรอ
จริง
เฮ้ยทำยากไหมอะ
ยืนยันงั้นถ้าพูดงี้พี่โค้ดต้องมาลองใช่
ได้ครับอ่ะผมลองผมชอบเลย
ได้นี่อ่ะมาเลยนะคะแต่ว่าเดี๋ยววันนี้จะให้พี่โค้ดลองจัดดูแหละนะคะโดยที่เรามีโจทย์อยู่ว่าเราจะให้จูเลียตเนี่ยเป็นนางเอกที่เด่นที่สุดในกล่อง แล้วเดี๋ยวเราก็จะให้ค่อยๆใส่ดอกไม้เข้าไปนะคะโดยที่ตาเราอ่ะอยากให้มองที่นางเอกก่อนเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะเอาดอกไม้อื่นเติมโดยการที่เติมยังไงก็ได้ให้นางเอกเรายังสวยแล้วก็เด่นอยู่นะคะเราจะให้มีตัวร้ายเพื่อนนางเอกมาแย่งซีนไม่ได้เด็ดขาด
โอเค
นะคะแค่นี้เลยนะคะ
แต่แล้วผมชอบนางร้ายด้วยสิ
ก็ <laughs>
ผู้ชายที่เอ่อวิชาศิลปะสอบตกนะครับ แต่ก็อยากทำนะอ่ะปักแล้วปักปักก็คือจิ้มมวยเหรอครับ
ค่ะ ใช่เอามือจับเหมือนดินสอค่ะแล้วก็กดลงนะคะแล้วก็นับคืออย่ากดทีเดียวก็หนึ่งสองสามแล้วมันก็จะลงไปใต้ โอเอซิส หรือว่าโฟมเรียบร้อยเลยนะคะ
หนึ่งสองไม่
จริงๆแกล้งใช่ไหมคะดีได้นะ
ไม่แก้ครับโง่โง่จริงๆครับเป็นคนโง่จริง
เรื่องนี้ผู้ชายไปเรียน
จริงๆผู้ชายโรแมนติกกับผู้หญิงแบบมากๆเลยใช่ก็แบบบางที
ฟังไว้ผู้ชายโรแมนติกกับผู้หญิงเยอะ
ใช่บางทีผู้หญิงคนได้ยังแบบเอ้ยแบบเหมือนแบบไม่ดูแบบถ้าใหญ่แบบใหญ่ต้องดูแลอะไรเยอะเลยเหรออะไรอย่างเงี้ย แต่บางทีกลายเป็นว่าผู้ชายกลายเป็นคนที่แบบเหมือนบอกหรือ
นี่ไงน่ารัก นี่แบบที่คิดเลย
ค่ะ
เรียบร้อยครับจัดแล้วโอ้โหใช้เวลานานมากดี สำหรับคนที่อยากจะไปลองเรียนดูหรือว่าอยากลองทำมันจะบอกว่าไม่ยากเพราะขนาดผมอะยังทำได้เลยพวกคุณต้องทำได้แน่ๆไม่ยากเลยอย่างเงี้ยอยากได้บ้างทำยังไงอยากไปเรียนบ้างอะ
อ๋อก็จริงๆมีสอนตลอดนะคะมีเวิร์กช็อปหรือจะเป็น private ก็ได้ค่ะคุณค่ะ
ถ้าอยากสั่งที่ร้านเลยอะครับร้าน
ก็ติดต่อไปที่ ไลน์ แอดก็ได้ค่ะก็ at sign ของ Flower Studio บี เค เค ได้เลย
เออเผื่อใครเบื่อๆลองไปเรียนดูนะตรงนี้สนุกมากเลยได้มาเจอหลาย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 คลาสเลยนะคือต้องขอบคุณ
ค่ะ
เอฟ ดับเบิลยู ดี นะครับซึ่งเป็นประกันที่เข้าใจทุกความชอบจริงนะแล้วก็พร้อมสนับสนุนและดูแลให้ทุกคนได้ทำสิ่งที่ชอบด้วยนะครับแล้วตอนนี้เขามีหนังสั้นเรื่องนึงนะครับอยากให้ไปดูจังเลยชื่อว่า Celebrate Living นะฮะที่มีการนำเสนอที่เรียกว่า Music Commentary นะฮะก็เป็น Music บวก Documentary น่าเป็นสารคดีเพลงที่น่าสนใจนะฮะไปรีบไปดูกันได้เลยไป search ได้เดี๋ยวแปะไว้ให้ด้วยแล้วกันอะเผื่ออยากให้ลองไปดูนะครับยังไงก็ลองดูอยากเห็นเราเอาคลาสอะไรมาเปิดที่ออฟฟิศอีกก็ลองคอมเมนต์มาบอกนะ
งู
งู
ไอชาชอบงู
อ๋อมีนกมีนกต่อไปเลี้ยงงู ได้อ่ะคอมเมนต์มาครับคอมเมนต์มาเจอเจอเลี้ยงงูกันเอาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ
แค่เท่านี้ ที่ใจต้องการชีวิตที่ต้องการแม้ว่ามันไม่ได้เหมือนใครแต่ฉันก็สบายใจแค่เพียงเท่านี้ ไม่ขออะไรมากมาย